สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ Kuruma นะครับผม วันนี้นะครับเอ่อ มานะครับ byd Seal นะฮะ สวยงามตรงรุ่นนะครับตัวนี้ มีปุ่มด้านหน้านะครับสองปุ่มนะฮะ เดินหน้าถอยหลังกดได้เลยนะครับ
เราไม่สามารถควบคุมฟีเจอร์การนำทางนี้โปรดดำเนินการด้วยตนเอง
ครับ step แรกนะฮะก็ ใช้ปุ่ม control ได้นะครับ ตัวนี้เราต่อกับไฟ เอ ซี นะฮะ สตาร์ทรถใช้งานได้นะครับ เพื่อประหยัดไฟนะฮะ ไม่ต้องกลัวแบตหมดอายุนะ ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับตัวนี้ แล้วก็มี voice command นะครับในชุดนะฮะ Hi baby
Yes.
open the curtain
Okay, open the curtain.
นะฮะประมาณนี้นะครับ ชุดคำสั่งก็มี open the curtain close the curtain
Okay, open the curtain.
close the sunshade close the curtain Hi baby
Yes.
close the curtain open the curtain
Okay, open the curtain.
นะเราให้มันทำงานเสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้ Hi baby
Yes.
uh, close the curtain
Okay, close the curtain.
คำสั่งก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ ปิดเปิดนะครับผม โอเคนะฮะตัวนี้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ราคาโดนๆนะฮะลูก Kuruma นะครับ สวัสดีครับ